สวัสดีจ้าเพิ่งกลับมาจากสตอกโฮล์มเนาะ ได้อะไรมาบ้างจากสตอกโฮล์มก็ได้ความสนุกความประทับใจ เนาะ แล้วก็ พิงก็ซื้อของมาด้วยจากสตอกโฮล์ม พิงซื้อ ขัน แล้วก็พาน ที่เป็นชุดอย่างนี้เนาะ จากสตอกโฮล์ม แล้วก็ มาม่านี่เนาะเกาหลี จากสตอกโฮล์มมา1แพ็ค แล้วก็ ซื้อกระเป๋ามาด้วยค่ะจากสตอกโฮล์มค่ะ กระเป๋า ก็สนุกดีค่ะไป กลับมาก็สนุก ได้ประทับใจได้เก็บเกี่ยวความรู้หลายๆอย่าง พินซื้อซุป เนี่ยค่ะ มันเป็นซุปใช่ไหมคะมันเป็นซุปอะค่ะ ซื้อมา3กล่อง จากสตอกโฮล์มค่ะแล้วก็ได้ กระทงที่ เขาทำขนมเข่งอะค่ะ ทงทำขนมเข่งอะพี่จะแบบ ไว้ทำ ห่อหมกหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าจะทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ได้ของฝากจากแม่โตโน่นะคะขอบคุณแม่โตโน่มากๆเลยค่ะที่เอามาม่าเกาหลีมาให้ค่ะ นี่ได้ของฝากจากแม่โตโน่นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ของฝากจากแม่โตโน่นะคะ ก็ พินก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายหรอกค่ะ พินซื้อมาไม่ได้เยอะค่ะเพราะว่าพินก็ เขาได้ซื้อของนะคะ หมดละ ก็ได้ของ ซื้อของมา ก็มีมาม่า นี่ค่ะ นี่ค่ะซื้อมาเนาะอันนี้ มาม่าเกาหลีนี่ได้มาจากแม่โตโน่ แบ่งคนละ8ห่อ 8ห่อกับแม่ยายน้อยแม่โตโน่เขาฝากมานะ แล้วก็ซื้อมาฝาก แล้วก็ มาม่าเกาหลีอันนี้ก็มาม่าเกาหลีหรือมาม่าจีนไม่รู้พินก็ซื้อมา กับแม่ใหญ่น้อยคนละถุง ถุงมี5 ซอง นะคะ ซื้อมาคนละถุงก็ไม่ใช่น้อยค่ะ นี่ค่ะ มาม่าของยี่ห้อนี้เนาะ เนี่ยค่ะซื้อมาก็ไม่ก็น้อย คนละถุง แล้วก็กระเป๋า แล้วก็ได้ อะไรนะปลาป่นป่ะ เนี่ยค่ะของแม่ประนอมเนาะ เนี่ยแหละของมาจากสตอกโฮล์ม ขอบคุณแม่โตโน่ที่ หิ้วมาม่ามาให้มาม่าเกาหลี มาให้ ขอบคุณมากค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ไม่ค่ะ อันนี้ก็ตอนขากลับ แวะซื้อของ กันแล้วก็ซื้อกระเป๋า พินก็ซื้อกระเป๋า ที่สถานี รถอะค่ะ สถานีรถไฟอะ ที่รอรถไฟค่ะพินก็ซื้อกระเป๋าใบหนึ่ง แล้วก็แหวนวงหนึ่ง แหวนไม่มี แหวนวงหนึ่งค่ะ ก็ มันเป็นแหวนไว้ใส่ เล่นนะคะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ อ๋อนี่ หล่นเลื่อนหน้าเลื่อนหลังหล่น ซื้อกับแม่ยายน้อยแต่แม่ยายน้อยเขาเอา2 วงค่ะแล้วก็ เบบี ลูกแม่ยายน้อยเอา วงหนึ่งค่ะแต่ว่าอันนี้พินซื้ออย่างนี้เหมือนของแม่ยายน้อยวงหนึ่งเนาะ พินซื้อวงเดียวค่ะแม่ยายน้อยซื้อ2ก็ขอบคุณแม่ยายน้อยที่พาไปเที่ยวสตอกโฮล์มพินก็ไม่เคยไปไหนกับเขาเนาะที่ว่า พินก็ไปกับแฟนอะไรอย่างนี้ไม่เคยไปสตอกโฮล์มไม่เคยไปงานแบบนี้ ก็ขอบคุณแม่โตโน่ขอบคุณ บีบีแล้วก็ขอบคุณ แม่ใหญ่น้อย เนาะพาพินไปเปิดหูเปิดตาที่สตอกโฮล์ม เสียงพินไม่ค่อยดีเพราะว่าพินได้ ควันบุหรี่เยอะ <coughs> พินก็เลยเสียงหายเสียงหายไป งั้นก็ขอ จบแค่นี้นะคะจะได้พักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะบ๊ายบายจ้ะ